สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง BBME Channel นะครับอ้าวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีหาตังเติมเพชร Free Fire แบบง่ายๆกันเลยดีกว่านะครับ ใครที่ อยากรู้นะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เออ อ่า โอเคนะ ผมจะแนะนำแอปตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Royal Casino นั่นเองครับ เป็นแอปเกี่ยวกับอะไร เราไปดูกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับ แอปนี้ก็เป็นแอปเกี่ยวกับในการเราต้องเล่นเกมต่างๆนะครับ เพื่อเอาชิปไปแลกบัตร True Money นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาบัตร True Money ตรงนี้นะครับ ไปเติมเกม Garena Free Fire นะครับ หรือว่าจะเติมเกมอื่นก็ได้นะครับ เติมเข้า Wallet ก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่า ใครที่อยากได้ชิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปรับชิปกันเลยดีกว่านะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ เราต้องกดไปที่ตรงกิจกรรมนะครับผม อ่า โอเคนะครับ นี่ครับ ระบบโปรโมชั่นครับ นี่ ให้น้องๆใส่โค้ดไปตรงนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า พอทุกคนใส่โค้ดเสร็จแล้ว ทุกคนก็จะมีเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นรูปแบบนี้นะครับว่าคุณถูกโปรโมทแล้วนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็จะได้ ชิปไปเลยนะครับ หนึ่งแสนชิปฟรีๆเลยนะครับ อ่าสำหรับชิปนั้น หนึ่งแสนชิปก็จะแลกได้เป็นจำนวน กี่บาทผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับเป็นแอปนี้เป็นแอปที่แบบหาเงินได้สะดวกเลยนะครับ มีเกมมากมายให้เล่นด้วยนะครับ อ่า แต่น้องๆ อยากแลกพวกบัตรทรูอะไรประมาณนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับ น้องๆ กดไปที่ ร้านแลกรางวัลเลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีแลกรางวัลครับ แต่น้องๆต้องเล่น ให้ครบ สองถึงสาม วันก่อนนะครับ มันจะมีให้แลกนะครับ เพื่อแบบเป็นการกันปั๊มอะไรอย่างนี้นะครับ แบบปั๊มชิปอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ใครที่เล่นถึงสองวัน สองถึงสาม วันแล้วนะครับ เราก็สามารถเอา ชิปของเรานะครับ มาแลกเป็นบัตร True Money ได้เลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิด หนึ่งแสนชิปได้ประมาณ ห้าสิบ True Money หรือเปล่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า ใครที่เล่นถึงถึง ถึง สองถึงสาม วันแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ใส่โค้ดตรงนี้ก็จะไม่ได้ชิปไปเติมบัตร True Money กันนะครับ อ่า แล้วก็เติมสามารถเติมเข้า Wallet ได้เหมือนกันนะครับ อ่า เกมนี้ก็เป็นเกมแนว เล่นแบบ เล่นเกมต่างๆนี้เพื่อหาชิปฟรีนะครับ ย้ำเราไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ ถ้าเราใส่โค้ดของผมไปนะครับสำหรับโค้ดนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ จะทิ้งรหัสโค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ อ่า เป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมแนะนำเลยนะครับ เราก็สามารถ หาตังค์มาเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อ่า เป็นช่วยประหยัดแรงพ่อแม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครแบบที่พ่อแม่ไม่ให้เติมก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับ อ่า ที่กำลังหาเงินเติมเกมก็อย่าลืมเล่นแอปนี้นะครับ อ่า เป็นแอปที่หาเงินเติมเกมได้ง่ายมากเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไม่ต้องไปขอตังค์พ่อแม่นั่นเองนะครับ ผมขอแนะนำเลยนะครับ แอปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดที่ผม ทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับอ่าสำหรับลิงก์โหลดเกมนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะครับอ่าสำหรับใครที่ใส่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ใครที่เล่นแล้วได้ ได้บัตรทรูแล้วอย่าลืมนะครับ ต้องเล่นให้ครบ สองถึงสาม วันนะครับ มันถึงจะ ทำการแลกบัตรทรูได้นะครับ ใครที่เล่นไม่ครบนะครับ ก็จะ ไม่ได้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแอปดีๆมาบอกแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ไม่ทำตามนี้ก็ขอไม่ให้ได้บัตรทรูนะครับ บ๊ายบาย